ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะเป็นการนำสมบัติของเลขยกกำลังทั้ง 7 ข้อที่ได้เรียนมาไปใช้กันนะครับผมนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาทบทวนกันสักนิดนึงนะ สมบัติข้อที่1นะครับ เลขยกกำลัง2ตัวฐานเหมือนกัน คูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันครับ ข้อที่2ครับ เลขยกกำลัง2ตัวฐานเหมือนกันนะครับ หารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันครับ สมบัติข้อที่3นะครับ a ยกกำลัง m นะครับ มีวงเล็บเนาะทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ ถ้าอยากจะเปิดวงเล็บให้เอา m กับ n มาคูณกัน ข้อที่4ครับ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m ครับ ถ้าอยากจะเปิดวงเล็บเอา m เข้าไป m ก็ต้องไปยกกำลัง a แล้วก็ m ก็ต้องไปยกกำลัง b เช่นเดียวกันด้วยครับ a คูณ b ได้ a หาร b ก็ต้องได้เหมือนกัน ยกกำลัง n นะครับ ก็แจกแจง n เข้าไป ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็น a กำลัง n หารด้วย b ยกกำลัง n ครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะ ถ้ามีตัวส่วนนะครับ ตัวส่วนห้ามเป็น0นะครับ ข้อที่6นะครับ ข้อที่6เลขอะไรก็แล้วแต่ยกกำลัง0ตอบ1นะครับ ยกเว้นนะ a ต้องไม่เป็น0นะครับ ก็คือยกเว้นตัว0กำลัง0นะครับ เตือนสติไว้นิดนึงนะครับ0ยกกำลัง0นะครับ ต่อไปนะครับ สมบัติข้อที่7นะครับ a ยกกำลังลบ1เนาะมันคือ1ส่วน a กำลัง1หรือว่า1ส่วน a นั่นเอง นะครับ a ยกกำลังลบ n เนาะก็คือ1ส่วนด้วย a ยกกำลัง n นั่นเองครับผมโดย a ห้ามเป็น0เลยนะกรณีพวกนี้เพราะส่วนห้ามเป็น0ครับ เดี๋ยวจะนำสมบัติทั้ง7ข้อนะครับไป ใช้ดูนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองยังงงสมบัติข้อที่1ถึงข้อที่7นะครับ สามารถเนาะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้าได้เลยครับ มาดูนะ ข้อที่1นะครับ เป็นการคูณเลขยกกำลังเนาะถ้าจะสังเกตนะครับ จะเห็นว่า2กำลัง4คูณกับ2กำลัง6คูณกับ2กำลังลบ3อันนี้คูณได้แบบปกติเลยถูกไหม นะครับ ก็ และฐานเหมือนกันแล้วนะครับ เลขยกกำลังทุกตัวเนี่ยฐานเหมือนกันแล้วนะครับ ฐาน2เหมือนกัน เราก็นำเลขชี้กำลังครับมาบวกกันได้เลย นะแล้วก็หารด้วยเห็นอะไรไหมครับตัวหาร ใช่ครับยกกำลังศูนย์ไงครับยกกำลังศูนย์ข้างในเป็นอะไรขอให้ไม่ใช่ศูนย์เถอะนะครับโอกาสเป็นศูนย์ได้ไหมข้างในไม่ได้เนาะ2ยกกำลังคูณกับ2ยกกำลังอย่างไงมันก็เป็นตัวเลขอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ศูนย์ เพราะฉะนั้นยกกำลังศูนย์มีค่าเท่าไหร่เลยครับ1เลยครับ ข้างบนก็จับบวกกันเนาะ4บวก6ได้10 10บวกกับลบ3ได้7นะครับตรงนี้ก็ไปเป็น2ยกกำลัง7นั่นเองครับ ต่อไปนะข้อที่2ข้อที่2อันนี้เปิดวงเล็บก่อนนะครับเปิดวงเล็บก่อน เปิดวงเล็บด้านหลังนะครับข้างหน้ายังคงเป็น3กำลัง4อยู่นะด้านหลังเป็น3ยกกำลังอะไรครับเนี่ย3ยกกำลัง2เอา2กับ5มาคูณกันนะครับเปิดวงเล็บเอา เลขชี้กำลัง2คูณกับ5นะครับได้3กำลัง10โอเคไหมครับ นะครับอันนี้ยังจำได้เนาะเมื่อกี้เพิ่งทบทวนไปเอา2ไปคูณ5นะครับได้10เพราะฉะนั้นนะครับผม3กำลัง4คูณกับ3กำลัง10เนาะคูณกันฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันครับก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง14นั่นเอง ต่อไปนะครับข้อที่3นะครับข้อที่3เนาะ ข้อที่3นะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับมีวงเล็บอีกแล้ว ถ้ามีวงเล็บแบบนี้เดี๋ยวเราเปิดวงเล็บกันก่อนเลยเปิดวงเล็บเอา3เข้าไปอันนี้เอา3เข้าไปทำอะไรครับ ยกกำลังเนาะ3ในที่นี้เอาไปยกกำลัง2กำลัง5ได้อะไรครับ2ยกกำลัง5ทั้งหมดยกกำลัง3แบบนี้ไหม นะครับข้างหน้านี่เป็น7กำลัง4เหมือนเดิมนะ แล้วก็คูณกับ7ยกกำลัง2ครับทั้งหมดยกกำลัง3นะครับ ทันไหมเอ่ยทันไหมเอ่ยตรงนี้นะแจกแจงหรือว่าเอา3มายกกำลังทั้ง2กำลัง5นะครับแล้วก็2 7กำลัง2เสร็จแล้วทำยังไงต่อล่ะ7กำลัง4ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมครับ2กำลัง5กำลัง3อันนี้มันคือ2ยกกำลังอะไรเอ่ย2ยกกำลัง15เนาะ คูณกับ7ยกกำลัง6ตอบแค่นี้เลยหรือเปล่า ยังก่อนนะครับผมเพราะว่าอะไรครับ7กำลัง4สามารถคูณกับ7กำลัง6ได้คูณกันฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันครับ บวกกันนั่นเอง นะครับบวกกันนั่นเอง2กำลัง15นี่เหมือนเดิมส่วน7กลายเป็นยกกำลัง10นะครับ10นะ4บวก6ตรงนี้นะได้เป็น7กำลัง10ส่วน2กำลัง15เหมือนเดิมทำอะไรไม่ได้ใส่เครื่องหมายคูณตรงกลางให้นิดนึง เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับข้อที่3ข้อที่4นะครับข้อที่4มีวงเล็บอีกแล้วเราก็เปิดวงเล็บก่อนเลยนะ2กำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง5เอา4กับ5ทำอะไรกันครับ คูณนั่นเอง4คูณ5เป็น20เนาะก็จะได้เป็น2กำลัง20หารด้วย2กำลัง12ครับ หารกันฐาน2เหมือนกันนำเลขชี้กำลังมา ลบกันครับก็กลายเป็น2ยกกำลัง8นั่นเองนะครับมาจาก20ลบกับ12เนาะได้8ครับผม ก็ตอบ2กำลัง8ได้เลย ต่อไปนะครับ ข้อที่5นะครับยังอยู่ในแบบฝึกทักษะชุดที่6อยู่นะครับข้อที่5สังเกตเห็นว่าในวงเล็บหลังนะครับมันยกกำลังอะไรเอ่ยยกกำลังศูนย์ เลขอะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์ตอบ1เลยครับ เพราะฉะนั้นเนาะอันนี้ก็เป็น2กำลัง4คูณกับ1นั่นเองหรือว่าตอบ2กำลัง4ได้เลยครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับต่อไป ข้อต่อไปอันนี้ต้องระวังนิดนึง ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าไม่รู้จะทำอะไรเปิดวงเล็บก่อนครับเปิดวงเล็บหน้านี่เอา2ด้านบนแจกแจงเข้าไปนะครับจะได้เป็น2ยกกำลัง2นะครับคูณกับ x ยกกำลัง2เช่นเดียวกัน นะครับวงเล็บหลังนี่แจกแจงลบ1เข้าไปนะวงเล็บหลังนี่ต้องแจกแจงลบ1เข้าไป จะได้เป็นอะไรเอ่ยนะครับจะได้เป็น2ยกกำลังลบ1คูณกับ x ยกกำลังลบ2เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้แจกแจงลบ1ไปให้ทั้ง2แล้วก็ให้ x กำลัง2นะ เสร็จแล้วยังไงครับตัวไหนที่ฐานเหมือนกันนะครับฐานเหมือนกัน2กำลัง2กับ2ยกกำลังลบ1เนาะคูณกันนำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันครับ บวกกันนั่นเอง นะครับจะกลายเป็น2ยกกำลัง2บวกด้วยลบ1 2บวกด้วยลบ1ได้เป็น1นั่นเองนะครับก็คือเขียน2เฉยๆก็ได้นะครับปกติเขาจะไม่เห็นกำลัง1เนาะ ต่อไปนะครับผมอีกตัวหนึ่ง 2x กำลัง2นะครับกับ x กำลังลบ2เนาะจับคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน2บวกกับลบ2ก็ได้0นั่นเองนะครับจะได้เป็น x กำลัง0เนาะหรือว่ามันก็คือ1นั่นเองนะครับนะ x กำลัง0เนี่ยมันก็คือ1นั่นเอง ก็ตอบเลยครับ2คูณ1ก็กลายเป็น ต่อไปครับข้อที่7นะครับมาถึงข้อที่7ละข้อรองสุดท้ายแล้วครับผม เปิดวงเล็บก่อนเลยมีวงเล็บนี่เปิดวงเล็บก่อนเลยเปิดวงเล็บกระจาย4เข้าไปครับวงเล็บหน้า4นะครับเอาไปคูณกับ2ใช่ไหม4คูณกับ2ก็ได้เป็น a ยกกำลัง8เนาะ4เอาไปคูณกับ3เนาะ b กำลัง3ยกกำลัง4ก็จะได้เป็น b ยกกำลังอะไรครับ4 3เป็น12เช่นเดียวกันครับตัวหลังเนี่ยเปิดวงเล็บก็ได้เหมือนกันเอา2แจกแจงเข้าไปครับผม2แจกแจงไปที่ a กำลังลบ3ได้ a กำลังอะไรเอ่ย a กำลังลบ6ครับ b กำลังอะไรล่ะ b กำลัง2นั่นเองนะครับก็เอา2แจกแจงเข้ามาเช่นเดียวกัน นะครับจะเห็นว่าอันนี้มี a กำลัง8กับ a กำลังลบ6ครับคูณกันฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันครับ บวกกันนะครับ8บวกกับลบ6ได้เท่าไหร่เอ่ย8บวกกับลบ6ได้เป็น a กำลัง2 b กำลังอะไรล่ะ ก็เป็น b กำลัง12คูณกับ b กำลัง2คูณกันฐานเหมือนกันเห็นไหมฐาน b เหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้14นั่นเองครับ โอเคนะ อันนี้เอามาบวกกันนะ12บวก2ได้14ต่อไปครับข้อสุดท้ายเนาะมีวงเล็บเช่นเดิมนะครับก็แจกแจงเข้าไปก่อนครับ เราก็แจกแจงอะไรเอ่ยอย่างนี้ แจกแจง2เนี่ยนะครับไป ยกกำลัง2กำลัง3เอา2ไปยกกำลัง2กำลัง4แล้วก็2ไปยกกำลัง y นั่นเอง นะครับนะ ก็คือจะได้เป็น2ยกกำลัง3เห็นไหมครับทั้งหมดยกกำลัง2เนาะ คูณกับ x ยกกำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับหารด้วยนะครับหารด้วย y ยกกำลัง2ได้เลย นะตัวนี้ก็เอา2มาคูณกับ3นะครับเจออีกแล้วนะครับผมก็เป็น2คูณ3กลายเป็น6คูณกับ x ยกกำลังอะไรครับเนี่ย2คูณ4ได้8นะครับเอามาคูณกัน นะครับได้ x กำลัง8สมบัติข้อที่3ส่วนด้วย y ยกกำลัง2ครับผม นะคลิปนี้ก็เป็นการนำสมบัติเลขยกกำลังทั้ง7ข้อเนาะมาใช้นะครับ ก็ลอง ทำเองอีกสักหนึ่งรอบก็ได้หรือว่าฟังคลิปสักอีกหนึ่งรอบก็ได้ถ้ายังไม่เข้าใจเนาะแล้วก็ถ้ามีคำถามสามารถส่งมาในช่องแชทได้เลยครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมคลิปนี้